สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจของเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวผมพาดูปิกอัพนะครับ รถเดิมๆบ้านๆนะครับ รถบ้านนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมพามาชมดูนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือท่านใดนะครับที่ อยากทราบข้อมูลรถนะครับ หรือว่าอยากทราบเครดิตของท่านนะครับ อาชีพของท่านว่าออกรถที่นี่ได้ไหมนะครับ inbox กันเข้ามาเยอะๆนะครับที่เพจ Facebook นะครับบจกสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรถกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูตัวแรกเลยนะครับ เป็นคันนี้นะครับ Toyota Vigo Champ นะครับ ตัวนี้นะครับ ทะเบียนนะครับ 1378 นะครับ ทะเบียนนะครับ 1378 นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับเป็นรถ Toyota Hilux Revo นะครับเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับ Smart Cab นะครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เป็นตัว E นะครับ ซึ่งเป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้เดิมทุกจุดโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไล่มาดูเลยนะครับ ตัวนี้กระจังหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดโครเมียมนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นของจากเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ยังสวยใสเลยนะครับจำทะเบียนไว้ได้หน่อยนะครับ 1378 นะครับ 1378 นะครับ Toyota Hilux Vigo Champ Smart Cab ตัว E นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2013 นะครับ หรือปี 56 นะครับ ตัวนี้ซึ่งราคาทางเต็นท์นะครับเคาะไว้ที่เบาๆเลยนะครับ คันนี้เราเคาะราคาไว้ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ 49,000 บาทนะครับ ซึ่งลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ สามารถจัดยาวได้ถึง84 เดือนนะครับ หรือ 7 ปีนะครับ ส่งก็สบายๆนะครับ คันนี้ส่งแค่ไม่เกินนะครับ คันนี้ไม่เกินนะครับ 7,800 บาทนะครับ ค่าจัดค่าโอนต่อภาษีพรบประกันภัยนะครับ ตัวนี้ท่านได้ไปด้วยนะครับ และท่านยังได้นะครับ ตัวนี้เรายังมี รับประกันนะครับ ห้องเครื่องเกียร์นะครับ กล่องนะครับ ECU นะครับ ตัวนี้ 2 ปีเต็มเลยนะครับ หรืออีกกว่า 230 จุดนะครับ ตัวนี้เรารับประกันให้ท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ Smart Cab ตัว E ตัวรองท็อปคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตดูนะครับค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ เดินทุกจุดโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ และยังเป็นพวงมาลัย multifunction ในตัวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวไอทีถ่ายดูนะครับเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ สีเบจนะครับ หรือสีครีมนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้นะครับคอนโซลหน้านะครับ สีดำนะครับ ตัดกับชุดเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เดิมโรงงานเลยนะครับ รองรับได้หมดเลยนะครับ ชุดเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็น AM FM นะครับ CD MP3 นะครับ ต่อสาย AUX USB ได้หมด หรือท่านจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับ หรือเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ คันนี้ดูนะครับ ห้องโดยสารนะครับสะอาดสะอ้านเดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นโทนสีเบจนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับกับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ คันนี้เป็น Smart Cab ตัว E นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ย้ำราคาอีกทีนะครับ 409,000 บาทนะครับ 409,000 บาทนะครับไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรนะครับที่นี่นะครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับลูกค้าที่จะออกรถที่นี่นะครับย้ำนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรนะครับอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับในประเทศไทยนะครับสามารถออกรถกับเต็นท์เราได้นะครับถ้าท่านไม่มีที่ปรึกษานะครับ inbox เข้ามาที่เพจ Facebook นะครับบจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับอาชีพนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมไม่ได้ย้ำนานแล้วครับอาชีพเกษตรกรนะครับเพียงแค่ท่านนะครับมีโฉนดที่ทำกินนะครับไม่ว่าจะเป็นใบโฉนดนะครับหรือสปกนส3นะครับทบท5นะครับและท่านนะครับถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับหรือเลี้ยงหมูนะครับตัวนี้สามารถยื่นกู้ได้นะครับหรือเลี้ยงบ่อปลานะครับหรือถ้าท่านนะครับทำมันสำปะหลังทำอ้อยนะครับหรือมีสวนยางพารานะครับที่นี่ยื่นกู้ได้หมดเลยนะครับสามารถประเมินยื่นกู้ให้ท่านได้หมดเลยนะครับ inbox กันเข้ามาเยอะๆนะครับหรือท่านใดนะครับที่ประกอบอาชีพค้าขายนะครับตอนนี้ก็ยังออกที่เต็นท์เราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพพุ่มพวงนะครับเพียงแค่ท่านมีรถนะครับที่ท่านใช้ประกอบอาชีพนะครับจะเป็นรถพุ่มพวงนะครับเราก็ประเมินให้นะครับหรือท่านใดนะครับที่ขายของอยู่ตามตลาดสดนะครับตัวนี้นะครับเพียงแค่ท่านมีใบเช่าแผงนะครับหรือแผงของท่านนะครับที่ขายประจำอยู่นะครับให้ checker สามารถออกตรวจได้นะครับหรือท่านใดนะครับที่ค้าขายอยู่ตามตลาดนัดนะครับเพียงแค่ท่านมีตลาดที่ออกประจำนะครับสามารถออกตรวจได้นะครับให้ checker ออกตรวจได้นะครับก็สามารถออกได้ถ้าเป็นไปได้นะครับท่านเดิน statement ไว้นะครับยิ่งดีเลยนะครับตัวนี้นะครับออกง่ายนะครับที่นี่นะครับออกรถนะครับหรือท่านใดนะครับที่เป็นอาชีพข้าราชการนะครับเพียงแค่ท่านมีบัตรข้าราชการนะครับหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับหรือ statement ย้อนหลังนะครับ6เดือนนะครับอนุมัติไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับที่นี่นะครับหรือท่านใดนะครับที่รับเหมาก่อสร้างนะครับก็ตอนนี้ก็ยังออกได้นะครับเพียงแค่ท่านนะครับมีหน้างานนะครับที่ท่าน กำลังทำอยู่นะครับให้ checker สามารถออกตรวจได้นะครับก็สามารถยื่นกู้กับเต็นท์ของเราได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถตัวต่อมาเลยนะครับเรามาดูรถเดิมๆบ้านๆนะครับตัวนี้เรามาดูเป็น Isuzu นะครับทะเบียนนะครับตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับทะเบียนนะครับ9704นะครับทะเบียนนะครับ9704นะครับคันนี้ <coughs> โทษทีครับเจ็บคอนิดนึงครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับตัวนี้เป็น Isuzu D-Max Highlander นะครับตัวนี้เป็นตัวสเปคครับ Highlander นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรุ่น Super Platinum นะครับตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตเลยนะครับ Super Platinum นะครับสำหรับ Isuzu Highlander Super Platinum คันนี้นะครับเป็นรถปี 2009 นะครับปี 52 หรือจดทะเบียนนะครับคันนี้จดทะเบียนปี 2010 ปี 53 นะครับราคานะครับทางเต็นท์เคาะไว้ที่เบาๆเลยนะครับคันนี้ 359,000 บาทนะครับ 359,000 บาทนะครับซึ่งราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับท่านจะได้ไปพร้อมกับตัว Mac Isuzu นะครับปี 2020 เลยนะครับคันนี้แม็กค่อนข้างสวยนะครับยางใหม่เลยนะครับตัวนี้เราจัดไว้ให้ท่านเรียบร้อยนะครับกับยางดันลอปนะครับเต็มดอกเลยนะครับขอบ 18 นะครับยาตัวนี้เป็นแม็ก Isuzu แม็กแท้เลยนะครับแม็กโรงงานเลยนะครับและตัวนี้นะครับเรายังมีนะครับบริการนะครับประกันห้องเครื่องเกียร์กล่องให้ท่านนะครับ2 ปีเต็มเลยนะครับ2 ปีเต็มนะครับอะไรตัวไหนที่มีปัญหานะครับเราจะมีการเปลี่ยนให้ท่านเลยนะครับทาง บริษัทที่รับประกันให้เรานะครับตัวนี้เป็นบริษัทญี่ปุ่นนะครับเชื่อใจได้เลยนะครับไม่มีการซ่อมนะครับถอดทิ้งใส่ตัวใหม่เลยนะครับสำหรับ ประกันของเรานะครับเรารับประกันให้2 ปีเต็มนะครับหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มองหาอยู่นะครับสำหรับรถตัวยกสูงนะครับเป็น Isuzu D-Max Highlander Spec Cab นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Super Platinum นะครับ Super Platinum นะครับราคาเพียงแค่ 359,000 บาทนะครับคันนี้สามารถจัดได้ถึง 84 เดือนนะครับส่งก็สบายๆนะครับ 7,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ 7,000 ต้นๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับคันนี้ Isuzu D-Max Highlander Super Platinum รถล็อกไม่เป็นไรแก้วแป้ง เดี๋ยวเรามาดูรอบคันเลยนะครับคันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ล็อกไหม ตัวนี้สวยเลยนะครับจำทะเบียนไว้เลยนะครับ9704นะครับผอพึ่งนอหนู9704อุบลราชธานีนะครับตัวนี้ท่านได้ไปเยอะเลยนะครับได้ไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูภายในนิดนึงนะครับตัวนี้ ตัวนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับตัวนี้ภายในนะครับค่อนข้างเดิมเลยนะครับเป็นเบาะผ้านะครับกำมะโรงงานนะครับสีดำตัดกับสีเทานะครับห้องโดยสารเดิมทุกจุดเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูไล่ดูเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับพวงมาลัย power นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้ และตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับชุดเครื่องเสียงเดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้รองรับได้หมดเลย AM FM นะครับ CD MP3 นะครับตัวนี้รองรับได้หมดเลยนะครับดูเบาะผ้านะครับตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับตัดกับสีครีมนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับเดิมทุกจุดเลยไม่มีตัวไหนชำรุดเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับกับ Isuzu D-Max นะครับคันนี้ Highlander นะครับรุ่น Super Platinum นะครับท่านได้ไปเลยนะครับกับแม็กเดี๋ยวให้ IT ถ่ายให้ดูเลยนะครับแม็กตัวนี้เป็นแม็กของแท้เลยนะครับแม็ก Isuzu ปี 2020 นะครับกับยางดันลอปนะครับตัวนี้เต็มดอกเลยนะครับท่านไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับออกรถนะครับคันนี้ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับยอดจัดได้แน่นอนนะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ inbox กันเข้ามาเยอะๆนะครับที่เพจ Facebook บจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับได้รถใช้1,000,000%นะครับเดี๋ยวเราไล่มาดูตัวต่อมาเลยนะครับเอาแบบรถเดิมๆบ้านๆเนาะวันนี้เนาะ2022นะครับเดี๋ยวมาดูคันนี้เลยนะครับทะเบียนนะครับ2022นะครับคันนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไล่มาดูกันนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นโตโยต้านะครับเป็นโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์นะครับตัวนี้เป็นตัว J นะครับ J นะครับ JABS นะครับคันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้ ตัวนี้นะครับเป็นรถปี 2000 นิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับค่อนข้างเดิมนะครับรถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับท่านใดที่อยากดูรถหรืออยากจองรถนะครับก็สามารถจองทางไลฟ์สดตอนนี้ได้นะครับทะเบียนนะครับ2022นะครับทะเบียนนะครับ2022นะครับตัวนี้ราคาเพียงแค่ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทนะครับกับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับคันนี้เป็นตัว J นะครับเป็นตัว J นะครับ ตัวนี้เราเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยดูเม็ดอาร์คได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวขนส่งเราจะมาตรวจนะครับตอนเย็นเนี่ยให้ไล่ดูเม็ดอาร์คได้เลยนะครับไม่มีรอยต่อเลยนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับคันนี้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะครับตัดดำนะครับตัวนี้เดิมโรงงานทุกจุดเลยนะครับพวงมาลัย power นะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าเดี๋ยวไล่มาดูชุดเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวนี้รองรับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น AM FM นะครับ CD MP3 ต่อสาย AUX USB หรือท่านจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับและยังมี Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยนะครับคันนี้ค่อนข้างเดิมทุกจุดโรงงานเลยนะครับท่านใดที่มองหารถใช้งานอยู่นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับเกษตรกรนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับราคาได้ด้วยนะครับ 399,000 บาทนะครับท่านจัดได้ถึง84 เดือน 7 ปีเลยนะครับส่งสบายๆนะครับ 7,700 บาทนะครับค่าจัดค่าโอนต่อภาษีพรบประกันภัยนะครับและยังมีนะครับบริการเราประกันนะครับของ2 ปีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องเกียร์กล่องท่านนะครับตัวนี้เรารับประกันกว่า230 จุดเลยนะครับ2 ปีเต็มนะครับอะไรตัวไหนที่ชำรุดนะครับเปลี่ยนออกเลยนะครับไม่มีการซ่อมนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับท่านใดที่มองหาอยู่กับ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว J นะครับตัวนี้เป็นตัว AB นะครับเป็นตัว AB นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นตัว AB นะครับคันนี้ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับกับรถปี 2015 นะครับ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ 399,000 บาทนะครับส่งก็สบายๆนะครับคันนี้ 7,700 บาทนะครับค่าจัดค่าโอนต่อภาษีพรบประกันภัยนะครับแถมท่านนะครับยังได้ประกันนะครับประกันห้องเครื่องเกียร์นะครับและกล่อง ECU นะครับ2 ปีเต็มเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวไล่มาดูตัวต่อมาเลยนะครับ เอาแบบรถหัวเดียวบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดู single cab นะครับสำหรับเกษตรกรหรือพ่อค้าแม่ขายนะครับตัวนี้เรามาดูเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้ทะเบียนนะครับ9501นะครับทะเบียนนะครับ9501นะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูหัวเดียวกันบ้างนะครับ เป็น single cab นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับตัว J นะครับตัวนี้ มากับหน้าหล่อเลยนะครับ ตัวนี้เราแปลงให้ท่านนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ลูกค้าจะได้ไปฟรีเลยนะครับ กับหน้า Echo นะครับคันนี้เขาเรียกว่า Toyota หน้าหล่อนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo ตัว Single Cab นะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เราจัดทรงให้ท่านเรียบร้อยนะครับ ข้างหน้านะครับจะเป็น Mac TE นะครับขอบ 18 นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้ตัวนี้พร้อมขายเลยนะครับ สวยค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกระทะหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นสีทองเลยนะครับ กับยางมิชลินนะครับ ตัวนี้กับยางมิชลินนะครับ ใหม่เต็มดอกเลยนะครับ เป็นรถปี 2016 นะครับ ปี 59 นะครับจดทะเบียนปี 17 หรือปี 60 นะครับ กับราคาเพียงแค่ ตัวนี้ทางเต็นท์เคาะไว้เบาๆเลยนะครับ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทนะครับ หรือท่านใดนะครับที่อยากได้คอกตัวนี้ไปนะครับ แบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เพิ่มเงินมาอีกแค่ 13,000 เท่านั้นนะครับ จบเลยนะครับ ท่านใดที่มองหาอยู่รถใช้งานนะครับสำหรับ single cab นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าเป็นตัว J นะครับ ตัวนี้มี Airbag นะครับ หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ มี ABS ด้วยนะครับ ระบบช่วยเบรก ABS นะครับดูคอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้ไม่มีที่ติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไมล์ก็แสนต้นๆนะครับ ตัวนี้ ชุดเครื่องเสียงนะครับดูเลยครับ ตัวนี้เป็นชุดเดิมโรงงานนะครับรองรับได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น AM FM นะครับ CD MP3 นะครับ ต่อสาย AUX USB หรือเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 5 สปีดนะครับ คันนี้เบาะนะครับ ดูเบาะเลยนะครับ ห้องโดยสารนะครับ สะอาดสะอ้านเลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้สีดำนะครับ โทนสีดำค่อนข้างสวยเลยนะครับ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับ Toyota Hilux Revo Single Cab ปี 16 หรือปี 59 นะครับ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไล่มาดูตัว Smart Cab กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Revo Smart Cab กันบ้างนะครับ ทะเบียนนะครับ 9102 นะครับ ทะเบียนนะครับ 9102 นะครับ คันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยครับ เดิมทุกจุดของโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว J Plus ด้วยนะครับ เป็นตัว J Plus นะครับ Toyota Hilux Revo Smart Cab J Plus นะครับ เครื่องยนต์ 2,400 cc นะครับ คันนี้ใครที่มองหารถใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2015 นะครับ หรือปี 58 นะครับ ทางเต็นท์เคาะราคาไว้เบาๆเลยนะครับ คันนี้ทางเต็นท์เคาะไว้ที่ 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาทนะครับ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับสำหรับตัว J Plus นะครับ คันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับเปิดกว้างเลยนะครับคันนี้เปิด smart cab ได้ด้วยนะครับเดิมทุกจุดโรงงานเลยนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสีดำนะครับของโรงงานเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับพวงมาลัย power นะครับและยังมีแอร์แบ็กนะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับไม่มีที่ติไม่มีริ้วรอยเลยนะครับดูนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับตัวนี้รองรับได้หมดเลยนะครับ AM FM นะครับ CD MP3 ต่อสาย AUX USB นะครับหรือเชื่อมต่อกับบลูทูธได้เลยนะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ Toyota Hilux Revo Smart Cab นะครับเป็นตัว J Plus นะครับคันนี้ 469,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับสวยงามแค่ไหนนะครับคันนี้ เปิดยากจังวะ เปิดไม่ได้แป้ง เปิดติดเปิดยากไม่เป็นไร สำหรับท่านใดนะครับที่มองหารถใช้งานอยู่นะครับก็ inbox กันเข้ามานะครับที่เพจ Facebook บจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับหรือท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับเพียงแค่ท่านเข้าไปดูรถนะครับที่เพจ Facebook นะครับบจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับหรือเข้าไปดูที่ YouTube นะครับบจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับซึ่งเรามีอยู่2สาขานะครับตอนนี้สาขาสำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่ถนนชยางกูลนะครับทางออกไปอำนาจเจริญนะครับอยู่กม.ที่6ให้สังเกตง่ายๆนะครับอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.บ้านด้ามพลานะครับอีกสาขาหนึ่งนะครับเราตั้งอยู่ที่ถนนอุบลตราการนะครับแยกนนหงทองนะครับติดกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลนะครับท่านสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับหรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับดูรถแล้วไม่สามารถเดินทางมาทำสัญญาได้นะครับเรามีบริการทำสัญญาถึงที่เลยนะครับจัดรถส่งมอบให้ทั่วประเทศนะครับท่านใดที่อยากได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับง่ายๆครับ inbox เข้ามาที่เพจ Facebook บจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์ได้รถใช้แน่นอน 1,000,000% นะครับสำหรับผมวันนี้นะครับเซลพงษ์นะครับจากเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์กราบขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ